ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวานแต่น้อยนะครับ วันนี้ Instagram ก็ได้เพิ่ม เอ็น เอฟ ที เอส ให้คนทั่วโลกได้เห็นอยู่แล้วนะครับ คือจากในรายงานนะครับ Meta ซึ่งชื่อเดิมเราเรียกว่า Facebook ก็คือ Facebook เปลี่ยนชื่อเป็น Meta นะครับ ได้เริ่มเปิดตัวฟีเจอร์โทเค็นครับที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ของ Instagram ในอีก หนึ่งร้อย ประเทศตามประกาศของเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา หรือก็คือตัว เอ็น เอฟ ที เอส นั่นเองครับ โดยค่ายเทคโนโลยียักษ์ใหญ่นะครับ ได้เปิดตัวนะครับการประสานรวมกันของ Coinbase Wallet นะครับ Dapper Labs นะครับ แล้วก็ Full Blockchain นะครับ ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ Facebook ได้เริ่มทดสอบคุณลักษณะของ nft กับผู้สร้างที่ได้ทำการคัดเลือกในอเมริกาแล้วนะครับ คุณลักษณะนี้ได้ทำให้เกิดคลื่นลูกแรกนะครับในการทดสอบตัว nft บน Facebook นะครับ หลังจากที่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับบน Instagram นะครับ ซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียยักษ์ใหญ่อีกรายของ Meta นะ เป็นเจ้าของก็ได้เริ่มทดสอบนะครับระบบดิจิตอลในเดือนพฤษภาคม และในปลายเดือนมิถุนายนนะครับ Meta ประกาศว่า Instagram จะเริ่มทดสอบ nft ด้วยความช่วยเหลือจากแพลตฟอร์ม ความเป็นจริงเสมือนนะครับ ก็คือในส่วนของตัวของ เอ อาร์ นั่นเอง ก็อันนี้เราก็จะได้เห็นแล้วว่าตัวของอ่าใครๆก็เริ่มที่จะหันเข้าไปในส่วนของอ่า nft มากขึ้นนะ ช่วงนี้ตลาดจะมุ่งไปทาง nft กับ DeFi นะครับ พวก GameFi พวกนี้มากขึ้น เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นของ Binance เอง หรือว่าจะเป็นของตัวของ Shiba หรือว่าอ่า Baby Doge หรืออะไรพวกนี้ หรือจะเป็นตัว Floki หรือว่าจะเป็นของตัวชินบิชินจาอะไรพวกนี้ หรือว่าอีกหลายๆแพลตฟอร์มนะครับ เพราะว่าเทรนด์นี้มันกำลังจะมาในอนาคตเนาะ ซึ่งหลายๆข่าวเขาก็บอกอาว่าเทรนด์ของตัว nft เนี่ยจะเป็นเทรนด์ถัดไปนะครับ จากครั้งที่แล้วที่เคยบูมครับ ครั้งนี้ก็จะกลับมาเริ่มต้นโดย nft แล้วก็ GameFi แล้วก็ DeFi อีกรอบหนึ่งนะ ซึ่ง Facebook เนี่ยเขาพยายามที่จะทำเรื่องของมีระบบ Metaverse เนี่ยมานานแล้วนะครับ แต่ว่าในเสียงคัดค้านจากนักลงทุนหลายคนนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ แต่เขาก็บอกว่าในเมื่อคนรุ่นใหม่เกิดขึ้นมานะครับ แต่ก็ใช้ Facebook น้อยลงนะครับ เพราะว่าการใช้ Facebook เนี่ยเริ่มลดน้อยลงจากคนรุ่นใหม่นะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มีแพลตฟอร์มใหม่ๆเกิดขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นครับ Facebook จะต้องเป็นคนที่ริเริ่มนะครับ ทำให้เกิดคำว่า Metaverse เกิดขึ้นจริงๆนะครับ กับการใช้งานของคนรุ่นใหม่อนาคต ซึ่ง Facebook เขาก็เป็นอะไรที่มาก่อนการอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เนาะ Instagram พวกนี้ก็เมื่อก่อนก็คงไม่มีใครนึกภาพออกว่าจะมีคนจำนวนมากใช้ Facebook ถูกไหม ก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ก็จนเขาพิสูจน์ให้เห็นว่านั่นแหละคือ Facebook นะครับ เติบโตได้ถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Metaverse เนี่ยตัวเขาเองก็พยายามที่จะเป็นเจ้าแรกๆในการเปิดตัวแพลตฟอร์มนี้ให้คนได้เห็นว่า Metaverse มันคืออะไร จริงๆกันแน่มันคือการใช้งานยังไง และยังรองรับในส่วนของดูไบที่เขาบอกว่าเขาจะเป็นศูนย์กลาง Metaverse ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ด้วยเงินลงทุนเป็นเอ่อหลายแสนล้านดอลลาร์เลยนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่ถ้าเกิดว่า Facebook ทำได้ Facebook คงจะเป็นเจ้ายักษ์ใหญ่ในตลาดนี้เลยก็เป็นได้นะครับอ่ะไปที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ ข่าวต่อมาครับก็อยู่ในส่วนของชิบะอินุนะครับหัวหน้าพัฒนาชิบะอินุครับกล่าวว่าโบนตื่นขึ้นเนื่องจากราคาพุ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโบนคืออะไรนะครับโบนก็คือเหรียญที่ทำการ burn ถึงจะได้ตัวโบนมาฮะเราชิบะอินุไป burn ถึงจะได้เหรียญตัวนี้มานะครับก็ตามที่นักพัฒนักพัฒนาหลักของชิบะอินุนะครับก็คือ ซาโตชิคุซามะนะซึ่งเป็นโทเค็นระบบนิเวศครับของชิ บะโบนนะดูเหมือนจะตื่นขึ้นแล้วในขณะที่เผยแพร่อยู่ขณะนี้ครับโบนได้แสดงให้เห็นถึงการขยับราคา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเมื่อเทียบกับฉากหลังของตลาดดิจิตอลคือคนอื่นเขายังแดงอยู่แต่ตัวเนี้ยเขียวกลับขึ้นมานะก็ราคาซื้อขายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสามสอง ดอลลาร์หรือเพิ่มเป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมาเนาะซึ่งเหรียญโบนนี่จะได้ก็ต่อเมื่อเราเอาเหรียญชิบะเนี่ยไป burn นะครับแล้วก็ได้เป็นเหรียญโบนมาหรือสามารถซื้อขายได้แต่มันมีราคาค่อนข้างที่จะแพงกว่าชิบะนะซึ่งเหรียญนี้นะครับใครถือไว้มากก็จะเป็นในส่วนหนึ่งของอ่าเรียกว่า ผู้ถือหุ้นหรือว่าผู้ตัดสินหรือว่าเป็นอ่า ผู้ออกคะแนนเสียงนั่นเองเนาะซึ่งในตัวของร้านอาหารบางร้านนะครับที่อยู่ในต่างประเทศก็รับตัวของโบนแล้วก็ชิบะในการชำระด้วยนะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเหมือนกับเราที่เรา burn เหรียญอะไรสักอย่างหนึ่งเขาจะให้เป็นอีกเหรียญหนึ่งกลับขึ้นมานะเพื่อ mint และ burn เหมือนก็เหมือนกับในส่วนของการ mint การ burn นะครับเพื่อให้เหรียญหนึ่งอุปทานน้อยลงและเหรียญหนึ่งอุปทานมากขึ้น balance กันอะไรอย่างนี้ก็ถ้าพูดแบบนี้ก็คงจะเห็นภาพง่ายกว่านะครับผมอ่ะไปที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ ข่าวต่อมาครับในส่วนของจิมร็อกเกอร์นะครับนักลงทุนในตำนานครับกล่าวว่าคริปโตมันจะกลายเป็นเงินของรัฐบาลนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวที่ผมเคย เล่าให้ฟังนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะซึ่งในการสัมภาษณ์นะครับครั้งล่าสุดของตัว แมชเชลจิมริสโกนะครับนักข่าวอาวุโสด้านเศรษฐกิจของเอเชียนะครับของบูมเบิร์กนะครับ ได้ อธิบายถึงเหตุผลของเขาว่าทำไมเขาถึงไม่เต็มใจที่จะลงทุนในสกุลเงินดิจิตอลนะครับและทรัพย์สินดิจิตอลแม้ว่าจะมีการยอมรับจากคนหมู่นักลงทุนรายย่อยแล้วก็ตามนะซึ่งเขาบอกว่า เขาเชื่อว่า cryptocurrency มันจะกลายเป็นเงินของรัฐบาลนะครับในบางจุดเนาะซึ่ง โรเกอร์เนี่ยกล่าวว่า ด้วยระดับการเลี้ยงดูบุตรก็คือหลังค่าธรรมเนียมก็คือสถาบันของรัฐบาลนะแบบรวมศูนย์จะตามไล่เก็บเงินทุกเม็ดของประชาชนและพยายามควบคุมพวกเขานะด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งซึ่งมันก็อาจจะหมายถึงตัวของ ซี บี ดี ซี เนาะหรือว่าสกุลเงินดิจิตอลของรัฐบาลนี่เองนะก็พยารัฐบาลเนี่ยเขาก็ ก็ต้องเข้าใจเขาครับว่าเขาไม่อยากที่จะให้เม็ดเงินเนี่ยไหลออกจากตัวของเงินสกุลหลักไปอยู่แล้วนะซึ่งมันจะทำให้เขาเสียผลประโยชน์เนาะเพราะฉะนั้นครับไม่ว่าข่าวอะไรที่เขาเล่นได้วิธีการอะไรที่เขาสกัดกันได้เขาต้องทำเพื่อทำให้ดุลอำนาจของเขาเนี่ยไม่ลดน้อยลงหรือกระแสเงินไม่ไหลออกไปนะครับเพราะเหตุนั้นครับถึงเขาถึงเลยว่ารู้เลยว่าเออเขาอ่ะจะไม่เล่นสกุลเงินดิจิตอลนะเพราะว่าต่อให้มันน่าสนใจแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วนะก็ เขาเขาก็เหมือนกับพูดว่าไม่มีใครเอาชนะรัฐบาลได้หรอกถ้าเกิดรัฐบาลจะควบคุมอ่ะเขาก็สามารถฟันปึ้งบอกว่าให้เล่นได้ให้เทรดได้หรือว่าจะให้เทรดได้ไม่ให้เทรดได้หรือจะออกกฎหมายมากำกับก็คือจบอะไรประมาณนั้นในสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อเนาะแต่เขาก็ไม่ได้สื่อออกมาตรงๆว่าจะเป็น ซี บี ดี ซี ไหมนะครับหรือจะเป็นสกุลเงินของรัฐบาลไหมอะไรเงี้ยก็ไม่ได้พูดออกมาตรงๆขนาดนั้นนะครับแต่ก็ เป็นการเปรียบเปรยหรือว่าเป็นการแบบพูดถึงทำนองนั้นอะไรนั่นเองครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่น่าเป็นห่วงเนาะถ้าเกิดว่ามันเกิด เหตุการณ์นั้นขึ้นมาจริงๆก็คงน่าเสียดายครับที่เราไม่ได้มีมีอิสรภาพในการ ใช้ให้มันเกิด decentralized จริงๆเนาะคือ ไม่มีตัวควบคุมหรือมีคนกลางคอยควบคุมนั่นเองนะก็น่าเสียดายโอเคเดี๋ยวเราไปอัปเดตส่วนของกราฟของตัว Luna Classic กันบ้างดีกว่าครับ ในส่วนตัวของ Luna Classic เนาะตอนนี้ก็ลดลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งอันนี้นะครับ ตามที่ผมเคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดเราอยากที่จะเล่นคริปโตครับอยากให้มีแอปพลิเคชันหรือว่า Exchange หลายๆ Exchange นะอย่างเช่นมีอาจจะมี เกต ไอ โอ Binance หรือว่า Bitkub อะไรพวกนี้เพื่อไว้ดูเปรียบเทียบราคาว่าราคานะมีความต่างกันขนาดไหนนะซึ่งนะครับผมเคย พูดเอาไว้คลิปก่อนอันนี้ว่าถ้าเกิดใครไปไม่ทันขบวนของลูน่ารอบแรกนะครับอาจจะมีรอบสองรอบสามให้นะครับซึ่งมันก็เกิดขึ้นแล้วจนถึงรอบที่ห้านะครับแต่ก็มันก็จะเป็นขั้นบันไดนะไม่ได้ลงมาต่ำเรื่อยๆมันขึ้นไปก็ย่อลงมาขึ้นไปก็ย่อลงมาแต่ไม่ต่ำกว่าจุดเดิมที่เขาเคยลงนะซึ่งถ้าเกิดเราดูในส่วนของพวก Binance หรือว่าในส่วนของกระดานอื่นๆเนี่ยที่เปิดตัวช้าและทีหลังกว่าเราอาจจะไม่เห็น บันไดนั้นครับแต่ถ้าเกิดเราดูในส่วนของกระดานที่เขาเปิดแรกๆตอนที่ลูน่าล่มสลายเลยเนี่ย เราจะได้เห็นขั้นบันไดนั้นนะครับซึ่งตัว Binance เองจะไม่มีให้เห็นนะเพราะว่า Binance เปิดที่หลังชาวบ้านก็เลยเราก็เลยไม่เห็นขั้นบันไดนั้นซึ่งขั้นบันไดนั้นก็จะดูในส่วนของกราฟนี่นะครับที่มันจะขยับเป็นเหมือนขั้นบันไดเนาะอ่ะ เราจะเห็นเหมือนกราฟนะครับมันจะขยับแบบนี้นะครับเป็นขั้นบันไดแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะอ่ะซึ่งอันนี้อาจจะยังดูไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับ time frame ให้ดูให้เห็นชัดมากขึ้นกว่าเดิมนะอาจจะเป็นสิบสองชั่วโมงอ่ะยังไม่ชัดนะ น่าจะเป็นอ่ะหนึ่ง week หนึ่ง week น่าจะชัดสุดอ่ะหนึ่ง week ชัดสุดเห็นไหมครับ จะให้สังเกตเห็นในส่วนของตัวกราฟนะเดี๋ยวผมจะขีดเส้นสีเหลืองให้ดูนะเห็นไหมว่าเขาขึ้นไปนะครับแล้วก็ลงมานะครับขึ้นไปนะครับแล้วก็ลงมาครับ จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ดูน่าจะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเราเนี่ย รอที่จะให้มันเกิดราคาที่ต่ำที่สุดมันก็จะค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่าคนก็เริ่มสนใจเริ่มที่จะไม่กลัวแล้วเนาะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นข่าวสารอีกอ่าการอัปเดตกราฟเนาะซึ่งก็จะบอกเลยว่าราคามันขยับไปแล้วนะซึ่งมันจะเป็นอะไรที่จะหาราคาต่ำสุดคงไม่ได้แต่ตอนนี้คือราคาต่ำสุดเท่าที่มีแล้วคือ ศูนย์จุดศูนย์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 เก้า นะแต่ให้สังเกตในส่วนของอ่าการซื้อเข้านะครับหรือว่าการขายออกเห็นไหมการซื้อเข้าเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะนั่นหมายความว่า คนเนี่ยเขาเริ่มที่จะเก็บแล้วนะครับแต่ไม่ค่อยขายขายออกเป็นแค่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เองก็คือจะเริ่มเก็บกันหมดแล้วนะคือจะไม่ค่อยขายกันแล้วนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นอะไรที่บ่งบอกเลยได้ว่าราคาต่ำสุดเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับ อาจจะมีหลังจากนี้ครับ แต่ว่ายากอาจจะไม่ลงมาจนถึงจุดที่เขาเคยลงอะนะ ก็คือจุดไหนล่ะ ก็คือจุดนี้ครับ แล้วก็จุดนี้นะ แล้วก็จุดนี้นั่นเอง จะไม่ลงมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนในการลงทุนเพียงอย่างใดนะครับ เป็นแค่การบอกกล่าวข่าวสารในโลกของคริปโตเพียงเท่านั้นนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่